สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านลองมาหยุดพักใจสักนิดหนึ่งครับ เราลองถามตัวเองดูไหมว่าทำไมชีวิตเราถึงรู้สึกหนัก ทั้งๆที่หลายอย่างเราก็มีพร้อมแล้ว บางทีเราอาจจะมีงานที่มั่นคง มีครอบครัว มีเพื่อน มีสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝัน แต่ทำไมใจเรายังเหนื่อย ยังเหมือนมีอะไรถ่วงอยู่ข้างใน บางครั้งสิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราแบกอยู่ในมือ แต่คือสิ่งที่เราแบกไว้ในใจ คำพูดเก่าๆที่ยังค้างอยู่ ความคาดหวังที่ไม่สมหวัง หรือแม้แต่ความกลัวที่ยังไม่ยอมปล่อยไป จริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีน้ำหนักเลยนะครับ แต่ว่าใจเราเองที่ไม่ยอมวางมันลง เลยทำให้เหมือนชีวิตหนักขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกท่านมาฟังเรื่องหนึ่งครับ เรื่องง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมาก เรื่องของการวาง เพราะเมื่อเราวางเป็น เราจะเห็นด้วยตาตัวเองเลยครับว่า ชีวิตนี้มันเบาได้จริงๆ บางทีลองสังเกตดูนะครับว่า ความรู้สึกหนักที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนั้น มันเกิดจากอะไร ตอนทำงาน เราลองยอมรับกับตัวเองไหมครับว่า จริงๆ แล้วเราไม่ได้เหนื่อยเพราะงานอย่างเดียว แต่มันเหนื่อยเพราะใจของเราเต็มไปด้วยความกังวล กังวลว่าจะทำไม่ดีพอ กลัวว่าจะผิดพลาด อยากให้เจ้านายชื่นชม อยากให้เพื่อนร่วมงานยอมรับ และบางครั้งก็กลัวคำตำหนิ จนสุดท้ายใจเราก็ไม่เป็นอิสระเลย แทนที่งานจะเป็นเพียงสิ่งที่ต้องทำ มันกลับกลายเป็นภาระในใจ เพราะเราไปแบกเอาความคาดหวัง ความกลัว และความยึดติดมาพาดไว้บนบ่าของเราเอง นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราหนัก ในเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันครับ หลายครั้งเรารักใครสักคนมากๆ แต่พอใจเราไปยึดไปเผลอคาดหวังว่า เขาต้องทำให้เรามีความสุข ต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ พอเขาไม่เป็นอย่างใจ เราก็เจ็บปวดทุกข์ใจ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างโซเชียลมีเดียครับ เวลาเราโพสต์อะไรไป ถ้าได้กดไลค์เยอะเราก็รู้สึกดี แต่ถ้ามีไม่มีคนสนใจเท่าไหร่ ใจก็เริ่มกังวล คิดไปต่างๆ นานา ทั้งๆที่จริงแล้ว มันก็เป็นเพียงตัวเลขบนหน้าจอเท่านั้นเอง ถ้ามองให้ลึกๆ จะเห็นว่า สิ่งที่ให้เราหนักไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่การทำงาน และก็ไม่ใช่โซเชียลเลย แต่คือใจเราที่ไปยึด ไปเกาะ ไปฝากความสุขไว้กับสิ่งเหล่านั้นต่างหาก ความจริงก็คือ เราเผลอยึดสิ่งต่างๆ เอาไว้ตลอดเวลา บางครั้งก็ยึดกับรูปที่สวย เสียงที่เพราะ บางครั้งก็ยึดกับเงินทองคำชม หรือแม้แต่คำตำหนิ เรายึดทุกอย่างเอาไว้แน่น จนใจเราไม่มีที่ว่างให้ได้หายใจเลย ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเราถือแก้วน้ำสักแก้วหนึ่งครับ แก้วน้ำอาจจะหนักแค่ไม่กี่ร้อยกรัม ถ้าเราถือไว้สักหนึ่งนาทีก็คงไม่เป็นไร ถ้าเพิ่มเป็นสิบนาที แขนก็เริ่มล้า แต่ถ้าถือไว้ทั้งวัน แม้น้ำหนักเท่าเดิม แขนเราก็คงสั่นอาจเจ็บไปหมด สิ่งที่เรายึดอยู่ในใจก็ไม่ต่างอะไรกับแก้วน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าเราไม่ยอมวางเลย ปล่อยให้มันค้างอยู่ในใจ นานวันเข้ามันก็จะถ่วงใจให้เราหนักขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่น่าแปลกก็คือ หลายครั้งเราไม่ยอมวางแก้วนั้นลง ทั้งที่จริงๆแล้ว แค่วางไว้บนโต๊ะ แก้วก็ยังอยู่ตรงนั้น ไม่ได้หายไปไหนเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ แขนเราได้พัก และใจเราก็ได้เบาขึ้น นี่แหละครับ คือบทเรียนของชีวิตเรา สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหนัก ไม่ใช่เพราะโลกมันหนัก แต่เพราะใจเรายึดมันไว้แน่นเกินไปต่างหาก เมื่อเรามองลึกลงไป จะเห็นว่าปัญหาของใจเกิดจากการยึดนี่แหละครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ทุกข์ทั้งหลายเกิดเพราะตัณหา ตัณหาคือความอยาก ความยึด ความติดข้อง เหมือนเชือกที่มัดใจเราไว้แน่น จนไม่เป็นอิสระ พระองค์จึงสอนเรื่องขันธ์ห้า ร่างกาย ความรู้สึก ความคิด ความจำ และความรับรู้ทั้งหลาย ทั้งหมดนี้พระองค์ตรัสว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เพราะใจเราหลงไปยึดคิดว่า นี่ของเรา นี่คือเรา ก็เลยทุกข์อยู่เรื่อยไป ลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเราโกรธใครสักคน โกรธแล้วเรายึดไว้ทั้งวันไม่ปล่อย สุดท้ายใครกันที่ทุกข์ ไม่ใช่เขา แต่เป็นเราเอง มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลครับ ครั้งหนึ่ง มีพระภิกษุสองรูปเดินทางร่วมกัน ระหว่างทางได้พบหญิงสาวผู้หนึ่งยืนอยู่ริมลำธาร น้ำในลำธารเชี่ยวกราก เธอพยายามจะข้าม แต่ก็ไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความลำบากและความกลัว พระรูปหนึ่งเมื่อเห็นดังนั้นก็เกิดความเมตตา ท่านไม่ลังเลเลย อุ้มหญิงสาวข้ามลำธารไป วางลงอย่างปลอดภัยที่อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นก็เดินทางต่อไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พระอีกรูปหนึ่งกลับไม่อาจทำใจได้ ท่านเก็บความไม่สบายใจไว้ในใจตลอดทาง เดินไปก็บ่นไปว่าทำไมท่านถึงทำอย่างนั้นได้ พระไม่ควรต้องกายผู้หญิงนะ คำบ่นนั้นดังไม่หยุดแม้เรื่องจะผ่านไปแล้ว จนกระทั่งเดินทางมาถึงวัด พระที่อุ้มหญิงสาวข้ามลำธารจึงหันมาตอบด้วยความสงุกว่า ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย ฉันวางหญิงสาวคนนั้นไว้ที่ฝั่งลำธารตั้งนานแล้ว แต่ท่านน่ะยังแบกเธอมาจนถึงวัดอยู่เลย ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการวาง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มันก็เกิดแล้ว จบแล้ว ถ้าเราไม่ยึด ไม่แบก มันก็แค่เหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านไป แต่ถ้าใจเราเก็บไว้ ยึดไว้ กังวลไว้ มันก็จะกลายเป็นของหนักที่เราต้องหอบหิ้วไปทุกที่ ลองสังเกตตัวเราเองสิครับ หลายครั้งในชีวิต เราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เราทุกข์เพราะเรายังเก็บมันไว้ในใจ คำพูดที่ไม่ถูกใจ เรายังเก็บ ความผิดพลาดในอดีต เราก็ยังเก็บ ความโกรธ ความขุ่นเคือง เราก็ยังแบกไว้ ทั้งที่จริงๆแล้ว เหตุการณ์เหล่านั้นมันจบไปนานแล้ว สิ่งที่ยังทำให้เราทุกข์อยู่ ไม่ใช่เรื่องราว แต่คือใจที่ไม่ยอมวาง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามองเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเรา เมื่อเรามองเห็นตรงนี้ชัด ใจจะค่อยๆคคลายและค่อยๆวางได้ง่ายขึ้น และเมื่อใจวาง สิ่งที่หนักก็จะกลายเป็นเบา สิ่งที่เคยเป็นภาระก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป แล้วเราจะวางได้อย่างไร หลายคนเวลาได้ยินคำว่าวาง ก็มักจะเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าการวางคือการตัดทุกอย่างทิ้ง ไม่สนใจอะไรเลย ปล่อยปละละเลยชีวิต แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ การวางไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำงาน ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ดูแลครอบครัว ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รับผิดชอบหน้าที่ แต่การวางหมายถึง เราไม่ให้ใจถูกถ่วงจนเกินความจำเป็น เปรียบเหมือนเราถือแก้วน้ำอยู่สักใบหนึ่ง ถ้าเราถือเพียงชั่วครู่ก็ไม่หนักอะไร แต่ถ้าเราถือไว้ทั้งวัน แม้จะเป็นเพียงแก้วน้ำเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นของหนัก สิ่งที่ทำให้หนักไม่ใช่แก้วน้ำหรอกครับ แต่เป็นเวลาที่เรายังยึดมันไว้นั่นเอง ในชีวิตจริงก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อย หนัก ท้อ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ แต่เป็นเพราะใจเรายังเก็บมันไว้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเรากำลังยึดอะไรอยู่ ลองถามใจตัวเองง่ายๆครับ ข้อนี้ถ้าไม่ได้ดังใจ ฉันจะทุกข์ไหม คำพูดนี้ทำไมฉันถึงเอามาคิดซ้ำๆไม่ยอมวางเสียที สิ่งที่ฉันกำลังแบกอยู่ มันช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือเปล่า หรือมันแค่ทำให้ใจหนักขึ้นเรื่อยๆ คำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจ มันจะสะท้อนความจริงเลยครับ ว่าเรากำลังยึดอะไรไว้ บางครั้งเราอาจจะยึดไว้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ยึดกับความคาดหวังของคนอื่น ยึดกับคำพูดเก่าๆที่ผ่านมานานแล้ว ยึดกับอดีตที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ต่างอะไรกับการหอบหิ้วก้อนหินก้อนใหญ่ไว้ตลอดทาง ทั้งที่จริงๆ เรามีสิทธิ์จะวางได้ตั้งแต่นานแล้ว
ต่อมาครับ ลองมาดูวิธีฝึกวางในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจจะคิดว่า การวางเป็นเรื่องยาก ต้องไปป่า ไปวัด ต้องปลีกวิเวกถึงจะทำได้ แต่จริงๆ แล้ว การวางเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ รอบตัวเราเลยครับ อย่างเช่น เวลามีใครพูดจาไม่ถูกใจเราคำพูดอาจจะแทงใจบ้างทำให้สะดุดบ้าง ถ้าเราเอามาคิดซ้ำๆทั้งวัน ใจเราก็จะหนักไปทั้งวันจริงไหมครับ แต่ถ้าเราลองหายใจลึกๆ เบาๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร คำพูดก็เป็นแค่เสียง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พอเรามองเห็นว่ามันก็แค่เสียง มันก็เหมือนลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจเราก็จะค่อยๆคคลาย ไม่ต้องแบกเอาคำนั้นไว้ทั้งวัน อีกตัวอย่างหนึ่ง เวลาทำงานแล้วเรากดดันตัวเอง คิดเยอะ วางไม่ลง กลัวจะผิดพลาด กลัวจะไม่ดีพอ ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า สิ่งนี้มันถาวรจริงหรือเปล่า ความกังวลนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไปไหม พอเรามองชัดๆ จะเห็นเลยครับว่า ความกดดัน ความกังวลเหล่านี้ มันก็เป็นแค่ของชั่วคราว มันมาแล้วมันก็ไป ใจเราก็จะค่อยๆเบาลง เหมือนเราได้วางก้อนหินออกจากบา การวางไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตครับ แต่คือการไม่เก็บเกินจำเป็น ฝึกเล็กๆทุกวัน ใจจะค่อยๆเบา และเราจะเข้าใจเองว่า จริงๆ แล้วความสุขมันอยู่ไม่ไกลเลย มันอยู่ตรงที่เราเลือกที่จะวางนี่แหละ ต่อไปคือ วิธีฝึกที่พระพุทธเจ้าท่านเมตตาให้ไว้กับเราทุกคนแล้วครับ เครื่องมือนี้เรียบง่ายที่สุด แต่กลับลึกซึ้งที่สุดด้วย สิ่งนั้นก็คือลมหายใจ
เราไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยครับ เพราะลมหายใจอยู่กับเราตลอดเวลา พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราใช้ลมหายใจนี่แหละ เป็นที่พึ่ง เป็นที่พักของใจ ลองทำไปพร้อมๆกันสักครู่ก็ได้ครับ นั่งสบายๆ จะนั่งเก้าอี้หรือนั่งพื้นก็ได้ วางมือไว้บนตัก ไม่ต้องเกร็งอะไรทั้งสิ้น หลับตาลงเบาๆ แล้ว หายใจเข้า ลึกๆ สบายๆ หายใจออก ค่อยๆคคลายทุกอย่างที่แบกไว้ลงไปกับลมหายใจ ถ้าใจยังวุ่นอยู่ ไม่เป็นไรครับ แค่รู้ว่าเรากำลังหายใจอยู่ก็เพียงพอแล้ว เหมือนเรากำลังวางความวุ่นวายทั้งหมดไว้ข้างนอก อย่างน้อยก็เพียงชั่วขณะหนึ่ง ทำเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเอง แต่จะรู้สึกได้ว่าใจเหมือนถูกชำระล้าง เหมือนได้วางความคิดที่กดดัน วางความเหนื่อยล้า ให้ใจได้พักเบาๆสักครู่ บางคนอาจบอกว่า ไม่มีเวลาหรอก จะเอาที่ไหนไปนั่งหลับตา จริงๆแล้วเราสามารถฝึกได้ทุกที่ครับ บนรถไฟฟ้าที่กำลังแน่น ระหว่างยืนรอคิวซื้อของ หรือแม้แต่ก่อนนอนตอนวางหัวลงบนหมอน เพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจเท่านั้น ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใจเราคลายและเบาขึ้น บางครั้งเราฟังเรื่องการวางแล้ว อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากไกลตัว แต่จริงๆแล้ว การวางมันเริ่มต้นได้ง่ายมากครับ สมมุติว่าวันนี้เราเจอเรื่องเครียดจากที่ทำงาน ประชุมทั้งวัน หัวหน้าเพ่งเล็ง งานกองเต็มโต๊ะ ใจเราแบกมันจนถึงบ้าน ตอนหัวถึงหมอนก็ยังวนคิดไม่หยุด ก่อนนอนลองทำสิ่งเล็กๆแบบนี้ดูครับ นั่งนิ่งๆสบายๆ หายใจเข้าออกลึกๆสักสามครั้ง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันวางงานไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ลองเชื่อดูสักครั้งนะครับ ใจเราจะค่อยๆคคลาย เหมือนเชือกที่ถูกแก้ปม ร่างกายก็จะพักผ่อนได้จริง ไม่ใช่เพียงนอนหลับ แต่ได้พักทั้งกายและใจ การฝึกวางไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เราไม่ต้องรอให้มีปัญหาใหญ่ ไม่ต้องรอไปวัด ไม่ต้องรอเวลาพิเศษ แค่เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ เหมือนเราถือแก้วน้ำสักแก้ว ถือไว้นานๆ แขนก็เมื่อย แต่ถ้าเราวางลงเพียงครู่เดียว เราจะรู้เลยว่าแขนเราได้พักจริงๆ ใจของเราก็เช่นกันครับ ถ้าได้วางลงสักนิดเดียว ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเบาขึ้นได้จริงๆ สิ่งสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ การวางไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทอดทิ้ง และไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ แต่การวางคือการเลือกที่จะไม่ให้ใจของเราถูกถ่วงจนเหนื่อยเกินไป สิ่งที่เราวางไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ งานก็ยังอยู่ หน้าที่ก็ยังอยู่ ครอบครัวก็ยังอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ใจของเรา จากที่เคยแบกไว้จนเหนื่อย จนหนัก จนท้อ ก็กลายเป็นใจที่ว่าง เบา และพร้อมที่จะเดินต่อ ลองคิดดูนะครับ ถ้าใจเรามีที่ว่างขึ้นสักนิดเดียว ความสุข ความสบาย ความสงบจริงๆ ก็จะมีพื้นที่เข้ามาแทนที่ เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เรากำลังแสวงหา ไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ที่ของนอกตัวหรือคำชื่นชมของใคร แต่มันอยู่ที่ใจ ใจที่เป็นอิสระจากความยึดถือ วันนี้ผมเลยอยากฝากไว้กับทุกท่านว่า ลองหัดวางดูบ้างครับ วางความกังวล วางความคาดหวัง วางสิ่งที่ไม่จำเป็น แม้จะวางได้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน มันก็เพียงพอที่จะทำให้ใจเราเบาขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เหมือนการวางแก้วน้ำเล็กๆลง แม้จะเล็กน้อย แต่ก็ทำให้แขนเราได้พักจริงๆ ใจของเราก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าได้วางลงสักนิดเดียว ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเบาขึ้นได้จริงๆ สิ่งสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ การวางไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทอดทิ้ง และไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ แต่การวางคือการเลือกที่จะไม่ให้ใจของเราถูกถ่วงจนเหนื่อยเกินไป สิ่งที่เราวางไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ งานก็ยังอยู่ หน้าที่ก็ยังอยู่ ครอบครัวก็ยังอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ใจของเรา จากที่เคยแบกไว้จนเหนื่อย จนหนักจนท้อ ก็กลายเป็นใจที่ว่าง เบา และพร้อมที่จะเดินต่อ ลองคิดดูนะครับ ถ้าใจเรามีที่ว่างขึ้นสักนิดเดียว ความสุข ความสบาย ความสงบจริงๆ ก็จะมีพื้นที่เข้ามาแทนที่ เพราะแท้จริงแล้ว สิ่งที่เรากำลังแสวงหา ไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ที่ของนอกตัว หรือคำชื่นชมของใคร แต่มันอยู่ที่ใจ ใจที่เป็นอิสระจากความยึดถือ วันนี้ผมเลยอยากฝากไว้กับทุกท่านว่า ลองหัดวางดูบ้างครับ วางความกังวล วางความคาดหวัง วางสิ่งที่ไม่จำเป็น แม้จะวางได้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน มันก็เพียงพอที่จะทำให้ใจเราเบาขึ้นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เหมือนการวางแก้วน้ำเล็กๆลง แม้จะเล็กน้อย แต่ก็ทำให้แขนเราได้พักจริงๆ ใจของเราก็เช่นเดียวกันครับ และเมื่อใจเบา เราก็พร้อมจะยิ้มกับทุกเช้าวันใหม่ พร้อมจะเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เบาสบาย ขอให้ทุกท่านมีใจที่เบา มีใจที่ว่าง และพบความสุขที่แท้จริงในทุกวันนะครับ ถ้าท่านฟังแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์ อยากชวนพิมพ์สาธุ หรือแบ่งปันมุมมองของท่านไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ สาธุ